สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณกันธิยาพรและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่เราอยากจะน้อมนำเรื่องราวดีๆเพราะคำคมคำปราชญ์เนี่ย บางทีเราพูดแล้วเราชอบใช่ไหมแต่นี้ในความชอบเนี่ยมันยังไม่มีรายละเอียดเพราะฉะนั้นเรามาต่อรายละเอียดให้นิดๆหน่อยๆมีตัวอย่างประกอบมันก็จะดูดีขึ้นนะ
ค่ะ
วันนี้วรรคแรกเลยของอัลเบิร์ต ชไวเซอร์อันนี้ได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะ
ค่ะ
เป็นหมออัลเบิร์ต ชไวเซอร์ก็บอกว่าการเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่เพียงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการสอน แต่อาจจะเป็นการสอนวิธีเดียวอีกด้วยเป็นไงกันที่ บรรทัดสองบรรทัดเนี่ยอาจารย์ว่ามันใช่เลยคือบางคนเนี่ยสอนลูกสอนเช้าสอนบ่ายสอนเย็นสอนอะไรลูกก็ไม่เคยเชื่อสังเกตไหม
สังเกตค่ะ
แต่ถ้าพ่อแม่เป็นแบบอย่าง คือทำตัวเป็นแบบตื่นแต่เช้าไปทำงานแต่เช้าลูกกับพวกนี้เด็กมันก็จะเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ถ้าเกิดเราเอาแต่บ่นไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเนี่ยสังเกตไหมที่ไปบอกว่าเด็กดื้อแต่จริงๆมันก็ไม่ดื้อหรอกมันก็รำคาญใช่ไหมซ้ำไปซ้ำมา
ค่ะ
การเป็นแบบอย่างคือทำตัวอย่างให้ดีไม่ว่าจะเป็นผู้นำเนี่ยอย่างสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะในพลรอมเมลเขาจะตื่นแต่เช้ามืดเลยนะกันเทียบอก แล้วก็เดี๋ยวเยี่ยมเยียนทหารในเบิร์มในหลุมในบ่ออะไรเนี่ยเขาจะไปเยี่ยมเยียนเอาบุหรี่ไปให้เอาขนมปังไปให้แล้วก็สบายดีหรือจะถามครอบครัวเป็นไงทุกเช้ามืดเลย เวลามีเรื่องยิงปืนเข้ามาออกไปในพลรอมเมลท่านก็จะออกไปเขาเรียกว่าอะไรเอาหน้าอกไปรับแผ่นกระสุนนะอย่างเงี้ยทหารมันเห็นแบบอย่างแต่บางคนสอนเฮ้ยมึงต้องกล้าหาญต้องไงแต่ตัวเองพอนั่นเนี่ยหลบเข้าหลุมอะ ใช่ไหมกันเดียพอแล้วใครมันจะไปเชื่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแบบอย่างเนี่ยดีที่สุดเลยดีกว่าการสอนอีกอ่ะจะเล่าให้ฟังมีเรื่องหนึ่งอันนี้ไปที่จีนก่อนมี ลูกชายตัวเล็กๆอ่ะไอ้ตีอ่ะมันก็ร้องไห้ ร้องจะตามแม่แม่บอกไอ้ตีเรื่องเงียบก่อนเดี๋ยวอ้วกลับมาจะย่างหมูให้กินจะเอาหมูในเล้าอ่ะย่างให้กินเด็กก็เงียบเลยพอแม่กลับมาพ่อจัดการเรียบร้อย ทำหมูหันให้ลูกกินใช่กัน แม่กลับมาก็ต่อว่าพ่อไอ้เตี่ยใหญ่เลย หรือทำไมทำไปยังไงอ้าวก็ลือบอกว่าเด็กมันเงียบแล้วจะได้กินหมูเอ้ยว่าพูดไปเล่นๆเท่านั้นแหละไม่จริงจังอะไรกับมันอยากให้มันเงียบไปเท่านั้นกันเดียพอเห็นไหมแม่ผิดไหม
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดแม่เขาโกหกอย่างนี้ต่อไปลูกเนี่ยก็จะจับ
โกหกด้วยก็จะจำค่ะ
โตขึ้นมันไม่โกหกเลยมันจะโกงมันคนที่ไปโกงกินคอร์รัปชันนั่นแหละเขาถูกฝังมาตั้งแต่โกหก มันก็ลอกข้อสอบในห้องเรียนอะไรเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้แหละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพ่อเนี่ยไม่ยอมไงอาเตียนี่ไม่ยอม สำหรับเด็กแล้วหรือจะไปโกหกเขาไม่ได้เขาจะจำ แล้วสมองเขาเนี่ยยังสะอาดไงยังไม่มีสีดำไปเปื้อน มันต้องให้จำในสิ่งที่ดีเถียงในที่สุดก็มันทำไปแล้วไงนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เรามาบอกกันว่าแบบอย่างอ่ะมันดีกว่า คำพูดที่สอนด้วยใช่ไหม อีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือหลวงตาแพรเยไม้ของไทยเรา วัดประยูรนั่นเคยเล่าให้ฟังว่ามีปู่มีพ่อแล้วก็มีหลานหลานคือลูกของพ่อ ทีนี้วันหนึ่งพ่อเนี่ยก็เอากะลาเนี่ยมาขูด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  ให้นั่นอย่างดีลูกก็ถามว่าเอ้าขูดทำไมล่ะพ่อบอกเอ้าเอาใส่ข้าวให้ปู่กินบอกเอ้า แล้วทำไมจานชามไม่มีพ่อทำไมใส่กะลาบอกแก่แล้วเนี่ยอายุเยอะแล้วกินกะลาก็พอแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะทำกะลาให้สวยเลยใส่ข้าวไปให้ปู่กิน พอ 2-3 วันต่อมาการที่ยาพรรู้ไหมอะไรเด็กน้อยตัวเล็กๆมาก็เอากะลามาขูดมั้ง พ่อก็ถามว่าตัวเล็กเองขูดกะลาทำไมอ้าวเดี๋ยวพ่อแก่เหมือนปู่เดี๋ยวผมจะเอากะลาเนี่ยใส่ข้าวให้พ่อกิน
อืม ค่ะ
เป็นยังไงดาบนั้นคืนสนองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอยากมีลูกกตัญญูให้ตัวเองกตัญญูกับพ่อแม่ ใครอยากอยู่ในแผ่นดินสงบร่มเย็นเป็นสุขก็ให้กตัญญูต่อแผ่นดินให้กตัญญูต่อบรรพบุรุษให้กตัญญูต่อองค์กร สมมติว่ากันยาพรอยู่ในองค์กรถ้าเราไม่กตัญญูเนี่ยมันเป็นที่ทำมาหากินของเราเป็นที่ที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขเลยจริงป่ะ เพราะบางคนไม่กตัญญูเลยเอ้ยปล่อยมันเลอะเทอะจังมันไม่สนใจนั่นแหละโดนย้ายแล้วจะรู้สึกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดสั้นๆเนี่ยมันมีแบบอย่างเยอะในประเทศเราก็เยอะใช่ไหม มีวันหนึ่งตอนนั้นลูกชายตอนนี้มัน30แล้วตอนนั้นยังอยู่อนุบาลใช่ไหมก็ไปส่งลูกพอไปส่งเสร็จเห็นครูอาจารย์เขาก็เรียกพ่อแม่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาปรากฏว่าไงรู้ไหม เรียกมาทำไมเพราะเด็กมันด่าเก่ง เด็กด่าเก่งมากมันผิดปกติเด็กตัวนิดเดียวอ่ะกันที่พอลองเดาที่บ้านจะต้องพูดภาษาพ่อขุนรามใช่ไหม
ใช่ค่ะเกิดมาจากผู้ใหญ่
เด็กมันถึงจะพูดอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็เรียกพ่อแม่มาว่าลูกตัวเนี่ยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหข่าวนี้พ่อทำนี้เลยเนี่ยอยู่พับเอาไปอะไรโอ้โห ครูเลยหายสงสัยเลยใช่ไหมครับนะ
ชัดค่ะ
ก็ พ่อแม่มันเป็นอย่างนี้ใช้ลูกมันไปยังไงอ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนแม่ปูลูกปูใช่ไหม
ก็ต้องเดินตามค่ะ
ก็แม่ปูเดินคดเนี่ยใช่ไหมลูกบอกแม่เดินคดเฮ้ยแม่เดินตรง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบอย่างที่ดีสุดไม่เพียงแต่เป็นแบบในการสอนแต่เป็นการสอนวิธีเดียวด้วยเห็นหรือยัง คืออาจารย์ฝึกสมัยก่อนฝึกมวยฝึกกีฬาเนี่ยเขาก็ลองทำเป็นแบบอย่างให้ลูกศิษย์ดู เหมือนกันที่ยาพรฝึกทหารใหม่ๆ ใช่ไหมก็บอกซ้ายหันขวาหันเนี่ยพอรู้ใช่ไหม แต่พอท่าอาวุธเนี่ยการที่ยาพรยังงงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่การที่ยาพรจะไม่งงเมื่อเขาเอาแบบอย่างมาครูฝึกผู้ช่วยครูฝึกเอามาทำให้เราดูจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
อ้าวยกปืนขึ้นอย่างนี้นะศูนย์ตรงหน้ามองไปนะมือขวาลงมาซ้ายกำที่คอปืนเนี่ยพอพูดไปมันไม่เข้าใจแต่ว่าเขาเอาปืนมากำให้เราดูมาตะเบะให้เราดูมาเฉียงอาวุธมาอะไรเงี้ยเราจะเข้าใจง่ายนี่คือแบบอย่างไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ดีๆเขาจึงเป็นคนอะไรคนต้นแบบ แบบอย่างที่ดีตัวอย่างที่ดีใช่ไหม เนี่ยหมออัลเบิร์ต สไวเซอร์พูดไว้ก็สั้นๆแต่เราลองเอามาขยายแล้วยกตัวอย่างมันก็จะได้อารมณ์ของการที่เราจะน้อมนำเอาไปใช้ ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ เป็นคำพูดของบิชอปปุลตันเขาบอกงี้ มนุษย์เราเกิดมาพร้อมกับมือที่กำแน่น เตรียมที่จะบุกรุกและกอบโกย แต่เวลาชีวิตออกจากร่างมือทั้งสองของเราจะแบออกไม่มีสิ่งใดในโลกที่เราต้องการไม่มีสิ่งใดที่วิญญาณจะนำติดตัวไปได้ เขาพูดไว้อย่างนี้กันธิยาพรว่าจริงไหม
จริงค่ะ
จริงคือตอนเกิดมาเป็นไงกรรมไหมล่ะทุกคน
กำมือมาตั้งแต่แรกเลยค่ะ
กรรมอันนี้ก็ของกูไอ้นี่บ้านกูไอ้นี่รถกูไอ้นี่แผ่นดินกูมันไม่มีของกูหรอกในโลกนี้เอ้ากัญญาพรมีร้อยล้านพันล้านมีที่ดินเนี่ยพอสุดท้ายเวลาตายที่ดินเป็นของใครก็ไม่รู้
ค่ะ ใช่ค่ะเอาไปไม่ได้ค่ะ
แล้วที่ดินแปลงเดียวเนี่ยนะมีคนก็บอกว่าเป็น10เป็น20 generation กว่าจะครองและไอ้คนครองจริงอะหามาแต่ว่าลูกก็ขายต่อไอ้นี่เอาไปปลูกคอนโดมันก็ไล่กันไปเรื่อยมันไม่มีเป็นของใครแต่ที่เป็นจริงๆตอนตายไปแล้วเนี่ยกัญญาพรจำเอาไว้มีสองอย่างที่ตามตัวเราไปคือบุญกับบาป
ค่ะ
แล้วกัญญาพรอยากให้อะไรติดตัวไปเยอะล่ะ
อยากให้บุญติดตัวไปเยอะค่ะ
ไม่อยากให้บาปติดตัวไปอาจารย์เชื่อว่าเอาคำถามนี้ไปถามทั้งโลกก็อยากให้บุญติดตัวเยอะๆจริงไหมไม่อยากให้บาปตามมาหรอก
ใช่ค่ะ
แต่เวลาปฏิบัติเนี่ยเราทำบุญหรือเปล่าหรือเราทำบาปหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละบวกลบคูณหารอยู่ตรงนั้นไม่ว่าตำแหน่งไม่ว่าเงินไม่ว่าหน้าที่ไม่ว่ายศถาบรรดาศักดิ์หรือโอกาสอะไรทั้งหลายเนี่ย พวกนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ประลองจิตใจคนว่า คุณจะเอาตรงนี้ไปทำบุญหรือทำบาป ถ้าคุณทำบุญคุณก็ทำได้เยอะ ทำบาปก็ทำได้เยอะจริงไหมกันเทียพอเพราะฉะนั้นคนเป็นใหญ่เป็นโตมักจะโอ้เห็นเงินก้อนโตเอาไว้ก่อนติดคุกติดตารางนี้เรื่องจิ๊บจิ๊บนะอาจารย์ถือว่าจิ๊บจิ๊บมากเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไอ้ติดคุกติดตารางมันจะเป็นโลกที่เรามองเห็นยังออกได้จริงป่ะแต่พอตายไปแล้วเนี่ยท่านยมนั้นไม่ไว้หน้าแล้วแล้วอีกอย่างเนี่ยพอตายไปเนี่ยคนที่ไปโกงกินเนี่ยพวกนี้เกิดเป็นวัวเป็นควายต้องไปใช้หนี้เยอะนะยิ่งของหลวงเนี่ยต้องระวังนะ เพราะฉะนั้นต้องไปใช้หนี้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอ้าวการนิยพรว่าคุ้มไหม
ไม่คุ้มค่ะ
ไม่คุ้มเนี่ยก็อย่าทำเนี่ยก็เป่าประกาศบอกไปบอกแล้วบอกอีกคนก็ไม่เชื่อบอกว่าอาจารย์ Lakkaew ผมขอเอาไว้ก่อนเนี่ยชาตินี้ชาติหน้าค่อยว่ากันเอาละเจริญเถอะ
ค่ะ
แล้วก็รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านก็เตือนมา 2,600 ปีแล้วว่าเกิดมาเนี่ยให้สร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะๆเวลาตายไปเสบียงก็มีแต่เสบียงบุญเราเนี่ยที่จะตีตั๋ว first class หรือว่าจะเป็น business class หรือจะเดินไปไม่ได้ขึ้นเครื่องบินการ์ดรูดก็ตัวนี้แหละกบุญนี่ยิ่งกว่าการ์ดรูดอีกนะเพราะฉะนั้นมนุษย์เกิดมามือกำแน่นใช่ไหมกัญญาพรกำแน่นอยากได้เวลาชีวิตออกจากร่างมือสองแบ ตอนเกิดเนี่ยเด็กจะกำทุกคนจริงป่ะ
จริงค่ะ
แต่ตอนตายกัญญาพรเคยไปที่วัดไหมเวลาไปรดน้ำศพ
แบค่ะ
วัดโสมวัดพระศรีเนี่ยมือจะแบออก
ทุกที่ค่ะใช่ค่ะ
หมายความว่าไงหมายความว่ายอมรับว่าฉันไม่ได้เอาอะไรไป ใช่ไหมโกหกท่านโยมไม่ได้ <laughs> แต่จริงๆเอาไปเยอะแล้วแต่ตอนนี้มาแบเพราะอะไรเพราะเป็นๆเนี่ยกัญญาพรเราไปจับใครก็ได้ที่เป็นใหญ่เป็นโตและแบมือเขาจะแบไหม
ไม่แบค่ะ
อ้าวเขาจะอัดเราเขากลับมาสิ <laughs> ใช่ไหม ไม่แบแต่ตอนตายแล้วหมดลมหายใจพวกเดียวนั่นแหละญาติโกติกาจับแบเพราะอาจารย์เคยไปรดน้ำศพบางคนไม่แบนะยังทำอยู่เลย
อืม
ตายังโปนอยู่เลยเพราะว่ายังคล้ายๆว่าเห็นภาวะที่ตัวเองจะต้องไปเกิดแล้วไงเริ่มกลัวแล้วใช่ไหม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นมือทั้งสองจะแบออกไม่มีสิ่งใดในโลกที่เราต้องการและติดตัวไปนะไม่มีอะไรติดตัวไปแต่มีบุญกับบาปที่พระเจ้าท่านว่ามีบุญกับบาปเท่านั้นแหละกันเดียปอดแต่จับไว้นะเป็นไงบ้างอยากจะกำอะไรเยอะๆไหม
กำบุญเยอะๆค่ะ
กำบุญเยอะๆนะ
ใช่ค่ะต้องทำความดีสร้างความดีค่ะ
ใช่ทำความดีอย่างน้อยเนี่ยที่พระเจ้าท่านบอกให้ทำทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาอะไรเนี่ยก็ทำไปนะ
ค่ะ
ต่อไปก็ ปูโซตูโฟเกิลเนี่ยฝรั่งหน่อยเขาบอกว่าสิ่งอัศจรรย์ในโลกมีมากมายแต่มนุษย์อัศจรรย์กว่าสิ่งอัศจรรย์ทั้งปวงอย่างเหลือหลาย
ค่ะ
จริงป่ะ
จริงค่ะ
เอาถามว่าสิ่งอัศจรรย์ในโลกเนี่ยก็จะมีอะไรมาก่อนก็จะมีของที่มนุษย์สร้างขึ้นก็มีใช่ไหมธรรมชาติก็มีใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกในแองกาลาหรือว่าจะเป็นอะไรเนี่ยแต่มนุษย์เนี่ยมันสุดยอดกว่าเพราะอะไรเพราะว่าเอากันเยียพอลองมองไปที่รอบตัวเราอะทุกวันนี้
อันนี้
ถ้าเราย้อนหลังกลับไปสมัยปู่กองย่าแจ๊ดเนี่ยเราก็เอาใบไม้มานุ่งห่มกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฆ่าวัวฆ่าควาย <laughs> เอาหินมาทุบหัวกัน อะไรต่างๆเนี่ยแต่มนุษย์ณปัจจุบันเนี่ยมนุษย์เนี่ยที่อาจารย์บอกมหัศจรรย์อันหนึ่งทางโลกก่อน ทางโลกนี่ไม่ต้องพูดถึงสร้างเครื่องบินสร้างเรือรบสร้างนวัตกรรมสร้างคอมพิวเตอร์สะดวกสบายมีแอร์ของดิฉัน air condition เย็นสบายขับรถเดี๋ยวนี้รถก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะใช่ไหมแทบจะเหาะเป็นเครื่องบินไปแล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
ถามว่านวัตกรรมพวกนี้มันมาทางโลกทางโลกนี่มหัศจรรย์เพราะมนุษย์มีสมอง1 กิโลกับ4 ขีดสมองเนี่ยมหัศจรรย์มันทำอะไรได้เยอะแยะ ใช่ไหมขณะเดียวกันเนี่ย มนุษย์สร้างสิ่งเหล่านี้มาเนี่ยอีกมุมหนึ่งมนุษย์เนี่ยเอาไปทำร้ายกันได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาปืนใหญ่รถถังที่มันสร้างขึ้นมาเพราะอะไรล่ะจริงๆว่าเพื่อป้องกันตัวแต่จริงๆเวลามันจะลุกลานไอ้ประเทศใหญ่ลุกลานประเทศเล็กก็ง่ายนิดเดียว
ใช่ค่ะ
ดูย้อนสมัยพุทธเจ้าหลวงฝรั่งเศสมาเอาดินแดนเราไปพอเราไม่ให้ก็เอาเรือรบมาปิดปากอ่าวแล้วก็กดคอเอาไปทีละแถบฝั่งซ้ายฝั่งขวาลำน้ำโขงเอาเขมรเอาลาวไป เสร็จแล้วก็มาเอาเมืองจันทร์เอาตราดตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ให้เขาก็บึ้มบึ้มเราใช่ไหม เราก็ต้องยอมได้ไงคือเขาคิดได้ก่อนไงเขาก็เอาเปรียบได้ก่อน ตั้งแต่สมัยไหนตอนไหนมาแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งอัศจรรย์มากมายมนุษย์เนี่ยทางโลกนะเยอะแยะไปหมดเลย อย่างกนิยพรเมื่อก่อนเนี่ยจะเดินทางไกลไปไหนมาไหนโอ้โหเตรียมกับข้าวกับปลาใส่ปินโตใส่อะไรใช่ไหม หรือนักรบสมัยพระเจ้าตากก็อะไรข้าวตังหน้าตั้ง น้ำกระบอกหนึ่งใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้รู้ไหมว่านักรบเดี๋ยวนี้มีเขาเรียกเลชั่นซีอะ เมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นถุงแล้วอัดไปเรื่อยคนนึงอยู่ได้เป็นเดือนนะกันเดียพอ ต้มน้ำใส่ไปซุปอะไรเนี่ยกินได้เป็นเดือนเลยใช่ไหมโลกนี้มันก็เปลี่ยนไปนี่คืออัศจรรย์คือมันสมองของมนุษย์สร้างอะไรก็ได้นี่ทางโลกแต่ทางธรรมเนี่ยทางพระพุทธศาสนาถือว่าทางธรรมเนี่ยมนุษย์ใน31ภพภูมิมีพรหมใน20เทวดา6นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี่อีก4มนุษย์อีก1เป็น5กัญญาพรว่าภพภูมิไหนดีที่สุดอะ
มนุษย์ค่ะ
ถ้าอยากไปเกิดอยากไปเกิดที่ไหนเพราะอะไรเพราะเทวดายังต้องมาฟังเทศน์ฟังธรรมทุกคืนเลยกับพระพุทธเจ้าใช่ไหม
ค่ะ
หรือเทวดาก็ยังอยากกลับมาเกิดเพราะว่าเทวดายังไม่ได้ไปนิพพานได้พรหมก็ยังไปนิพพานไม่ได้พรหมยังเกิดเป็นลูกหมูยังมีเลย ใช่ไหมสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกไม่ต้องพูดถึงแต่มนุษย์เนี่ยอาจารย์ขอบอกว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่เราเดินทางไปสู่พระนิพพานในทางศาสนาพุทธ แต่นี้เอาพระนิพพานไม่ได้เราก็เอาแค่เป็นโสดาบันหรือเป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นยอด ก็พอแล้วเราก็มีความสุขพวกนี้ไม่ตกนรกอยู่แล้วรักษาศีลให้บริสุทธิ์เท่านั้นแหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยเดินทางไปสู่อุบาสกอุบาสิกาไปสู่ความเป็นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีแล้วก็อรหัตผลเนี่ยเราเดินทางนี้ได้หมดเลย แต่ที่ไปไม่ถึงเพราะอะไรกันนิยพรเคยดูทีวีแชมเปี้ยนของญี่ปุ่นไหม
เคยดูค่ะ
ที่เด็กน้อยๆคลานต่อแตะต่อแตะสัก 10-20 เมตรเนี่ยคลานไปถึงพ่อแม่แล้วจะได้ล้านเยนก่อนเนี่ย เพราะมีเด็กไปถึงพ่อแม่สักคนหนึ่งเพราะอะไรเพราะระหว่างที่เด็กคลานไปจะเจอ
เจอของเล่น
โดเรมอน
ค่ะ
เจอตุ๊กตาเจอตัวอะไรการ์ตูนเต็มไปหมดเด็กมันจะเพลินตอนนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้คิดพอนั่งคิดอ๋อก็เหมือนเราอะเหมือนกันนิยพรเนี่ยเป้าหมายอยากไปสวรรค์สมมติเป็นนางฟ้าก่อน
หลอกล่อ ค่ะ
แต่ระหว่างทางเอากันนิยพรเจอเรื่องราวต่างๆที่ต้องทำและต้องผิดศีลต้องผิดธรรมเนี่ยก็เยอะจริงป่ะ
จริงค่ะ
แล้วคนชอบซะด้วยนะผิดศีลผิดธรรมเนี่ยมันสนุกไง
ทำง่ายค่ะ
ทำง่ายสนุกเลยใช่ไหมเอาง่ายๆ การที่อภรมันมีพระสูตรหนึ่งพระสูตรที่ว่าสนุกนะและมีความสุขอ่ะมันมีนักแสดงคนหนึ่งเข้าไปหาพระพุทธเจ้า ว่าเขาแสดงให้คนเนี่ยมีความสุข ให้คนอินเดียมีความสุขมีหัวเราะต่อกระซิบมีความสงบอะไรเงี้ยเขาแสดงลิเกละครอะไรของอินเดียเขานะ จะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นไหนพวกที่ทำให้โลกครื้นเครงเนี่ยน่าจะได้ไปสวรรค์ใช่ไหมกัญญาพร
ค่ะ
พระเจ้าก็ไม่ตอบอยู่3 ครั้งครั้งที่4ครั้งที่2ครั้งที่3พระเจ้าบอกไปนรก ท่านปหาสนะนักแสดงก็งง นะก็บอกว่าเอ้าทำให้คนมีความสุขแล้วไปนรกได้ไงก็นั่นแหละเป็นต้นตอของความโลภความโกรธความหลง หมดเลยครบอยู่ในวงจรได้เลยอันนี้ก็เลยเข้าใจเลยว่าอ๋อ กูทำไม่ดีมาเยอะนึกว่าดีเขาก็เลยรู้สึกว่าแต่คนนี้ตอนหลังบรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยนะ แต่ทุกวันนี้พอพูดไปอย่างนี้ใครจะเชื่อล่ะใช่ไหมกัญญาพร ก็ยังดูหนังฟังเพลงกันอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ยังมีความสุขตลกอะไรต่ออะไรไปเรื่อยเลยเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเสียเวลาไปก็เยอะก็เหมือนพระเจ้าบอกขอนไม้เนี่ยมันลอยน้ำเนี่ยสมมติว่ากัญญาพรน้ำมันเส้นตรงดิ่งเลยทิ้งที่กรุงเทพแป๊บเดียวไปออกสมุทรปราการออกทะเลใช่ไหม แต่พระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่หรอกไอ้ขอนไม้เนี่ยเดี๋ยวแวะซ้ายเดี๋ยวแวะขวาเดี๋ยวแวะนู่นแวะนี่ไม่ได้ไปถึงหรอกถ้าไปถึงอย่างนั้นมันก็โอ้โหสมัยพุทธกาลยังพอมีนะ โปรดทีเดียวเป็นพระอรหันต์เลยใช่ไหมทีนี้มันแวะไปแวะมาเพราะอะไรกันเนี่ยพอลองเดา
เพราะว่า
เพราะว่าไอ้กิเลสไง
ค่ะ
กิเลสตัณหาจริงป่ะ
ข้างทางค่ะก็แวะก่อน
โอ้โห เอาไม่เชื่อกันเนี่ยพอลองขึ้นบนท้องฟ้าเดี๋ยวนี้นะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปนะ
ค่ะ
แล้วแบงค์พันโปรยมาที่กรุงเทพแล้วเนี่ย กัญญาพรจะเกิดอะไรกับแบงค์พันเอาสักกระสอบหนึ่งไปไง อาจารย์ว่ามันต้องตายกันบ้างไงเพราะอะไรเพราะมันต้องแย่งกันไง
แย่งกันค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ไงก็เอาง่ายๆไม่ว่าตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์กัญญาพรยศน้อยๆไม่ค่อยเห็นฤทธิ์เห็นเดชพอโตขึ้นมาเห็นฤทธิ์เห็นเดชมาก
ค่ะ
ขึ้น นะเนี่ยก็คือสร้างกรรมไง คุณไปเบียดเบียนเขาไปแย่งเขาก็สร้างกรรมให้กับตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ไอ้ขอนไม้มันยังไปชายฝั่งไปลงทะเลไม่ได้เพราะยังติดเหมือนเราพวกเราเนี่ยเกิดมาโอ้โหตั้งใจอยากจะทำความดีตรงนี้เดี๋ยวก็ดูปีใหม่เนี่ยใกล้ปีใหม่แล้วเดี๋ยวหน้าแล้วนะ ธันวาแล้วเดี๋ยวกินเลี้ยงฉลองกันเต็มที่เลยปีใหม่จะเป็นคนดี
ค่ะ
พอตื่นมาวันที่1 มกราเป็นไงโอ้ยยังค้างอยู่ต่ออีกสักหน่อยเนี่ย
เหมือนเดิม ค่ะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นไหมว่าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตัดใจเรื่องพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าสิ่งอัศจรรย์มีมากมายแต่มนุษย์เนี่ยมหัศจรรย์กว่าเพราะมนุษย์เนี่ยไปนิพพานได้มนุษย์ไปอะไรต่างๆก็มีบทความที่อาจารย์เคยส่งถามพระพรหมพระพรหมอยากเกิดเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์นั้นสามารถทำบุญทำกุศลได้บำเพ็ญภาวนาได้ เทวดาก็บอกอยากเป็นมนุษย์เพราะว่าเทวดาไม่มีโอกาสทำบุญแอบมาทำบุญยังโดนพระมหากัสสปะไล่กลับไปซะเลยพระอินทร์เนี่ยอยากทำบุญเลยเห็นไหมล่ะ แต่ตอนเป็นคนธรรมดาพระอินทร์มัคคมานพท่านก็ทำบุญเยอะอยู่แล้วนะแต่พอไปเป็นเทวดาก็เหงาไงเหมือนกันที่อาภรณ์ถูกหวยวันที่1สัก20ใบก็เหงาแล้วรู้จะใช้เงินยังไงว่าเยอะแยะเหลือเกิน ใช่ไหมเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานลองคิดดูเลยกัญญาพรลองมองเห็นหมาเห็นแมวเห็นงูเห็นนกเนี่ยลองคิดดูถ้าเราไปเป็นมันแล้วเราจะคิดยังไง
ค่ะ
ให้คิดอย่างนี้สิโอ้ถ้าเป็นปลานี่จะไปกินเบ็ดทุกเป็นหมูวันนี้จะไปเป็นคากิให้ใครกินเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> มันก็เรานึกถึงใจเขาใจเราอ่ะเพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยประเสริฐที่สุดแต่เสียดายว่ามนุษย์เกิดมาแล้วไม่เอาความประเสริฐเนี่ยไปทำต่อ มนุษย์นี่ให้ต่อยอดไม่ต้องอะไรกัญญาพรเคยอ่านชาดกไหมล่ะ
ค่ะ
ชาดกนิทานชาดกนั่นก็คืออดีตชาติพระพุทธเจ้านั่นแหละ พระเจ้ายังเกิดเป็นม้าเลยใช่ไหมเกิดเป็นลิงใช่ไหมเกิดเป็นช้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เยอะแยะเกิดเป็นจัณฑาลเกิดเป็นขอทานเกิดเป็นเสนาบดีเกิดเป็นกษัตริย์เกิดมาไม่รู้จะเท่าไหร่แล้วท่านก็บอกว่าเบื่อแล้วเกินไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด ก็ ถึงชาติสุดท้ายเป็นลูกกษัตริย์ซึ่งจะได้เป็นกษัตริย์อยู่แล้วล่ะ ไม่เอาดีกว่าไปทางธรรมดีกว่า
ค่ะ
สละชีวิตไปบวช6 พรรษาหลังจากบวชแล้วก็เป็นพระอรหันต์แล้วนะอยู่เฉยๆก็ท่านก็สบายแล้วไม่ต้องกลับมาเล่นเกมท่านยังใช้พระมหากรุณาธิคุณโปรดเวไนยสัตว์45
ออกบวช
พรรษาเห็นไหม เนี่ยเราเอาแนวคิดตรงนี้ก็ได้พระพุทธเจ้าเอาประวัติพระพุทธเจ้าเนี่ยมาตั้ง แล้วดำเนินชีวิตตามไม่ต้องไปตามเป๊ะเพียงแต่ว่าท่านเกิดมาท่านทำดีอะไรท่านแบ่งปันท่านเหมือนจิตอาสาทุกวันเนี่ยใช่ไหมพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จิตอาสาเนี่ยไปโปรดคนโน้นโปรดคนนี้พระเจ้าท่านสูงกว่าเราเพราะว่าท่านมองเห็นว่าวันนี้จะโปรดใครได้ คือบางคนโปรดไม่ได้ท่านก็ไม่โปรดนะ
ค่ะ
เพราะว่าบุญกุศลไม่ได้สร้างสมกันมาโปรดมันก็ไม่ขึ้นเหมือนเนี่ย
ใช่ค่ะ
กัญญาพรมีเมล็ดพันธุ์ดีนะแต่ไปหว่านบนหินเนี่ยมันจะขึ้นไหม
ไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการง่ายๆพวกนี้ถ้าเราเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์ที่ท่านพุทธทาสท่านบอกเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววคนถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมาเห็นไหม เสียทีเสียชาติเกิดเพราะเกิดมาแล้วเนี่ยตั้งเลยตั้งเข็มอย่าเหล่ซ้ายเหล่ขวาอย่าเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาตรงไป รับราชการก็ทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เกิดเป็นมนุษย์เมื่อมีก็แบ่งปันทำบุญไม่ทำไม่ได้เพราะเราจะไม่มีเสบียง เช้ามาพระผ่านหน้าบ้านก็ใส่บาตรซะวันละนิดวันละหน่อย
สะสมเสบียงบุญค่ะ
ใช่ต้องสะสมไปเรื่อยๆไม่ใช่สะสมเงินเงินก็สะสมเก็บไว้เงินมันแค่เลี้ยงชีวิตชาตินี้แต่บุญมันหลายชาติเลยนะกันยาบอด
ค่ะ
เห็นไหมสังเกตคนเกิดมาไม่เท่าเราวันเดียวปีเดียวกันเนี่ยกับกัญญาบอดบางคนนามสกุลยาวกว่าเราเจ้าใหญ่เนี่ยบางคนก็นู่นเลยไกลลิบหลีเลยชายแดนเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญเนี่ยสร้างไว้เถอะเพราะว่าบุญเป็นชื่อของความสุขพระพุทธเจ้าเลยสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขนะ เพราะนี่ก็คือเอามาฝากกันวันละนิดวันละหน่อยอาจจะเป็นประโยชน์บ้างตามสมควรนะการที่จะบอก
ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณพลตรีหลักแก้วอมโลสถมากๆค่ะสวัสดีค่ะ